อันความรู้คือแสงสว่างส่องทางชีวิตแห่งตน เดินหน้าฝ่าลมแดดฝน เป็นคนต้องมีวิชา
ถ้าเรามาเรียนที่มหาลัยกรุงเทพ-ธนบุรีนี้นะคะเราก็จะได้พบแต่อาจารย์ ที่ดีๆนะคะมีคุณวุฒิที่ดีนะคะคุณสมบัติที่ดีมีความเพียบพร้อมหลายๆด้านนะคะในด้านวิชาการก็ดีนะคะเราคิดว่าการที่เรียนที่มหาลัยกรุงเทพ-ธนบุรีนี้เนี่ยไม่ได้คิดผิดค่ะ
ผมต่ายณัฐพลนะครับก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับผมก็อยากจะบอกว่าสำหรับมหาวิทยาลัยนี้นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการศึกษาแน่นนะครับแล้วก็อาจารย์เป็นกันเองครับแล้วก็ดูแลลูกศิษย์อย่างใกล้ชิดนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนที่เรียนคณะเดียวกัน หรือว่าหลายๆคนนะครับก็เป็นกันเองแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความอบอุ่นมากครับผมก็ขอแนะนำนะครับให้ทุกคนมาเรียนที่กรุงเทพธนบุรีครับจะได้เจอกับผมด้วยครับต่ายณัฐพลครับ
สวัสดีค่ะ อ้อมปัทมาภรรัตนภักดีค่ะ เหตุผลที่อ้อมมาเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อมั่นค่ะ และหลังจากที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วจริงๆ ก็ยิ่งมั่นใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาเรียนที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์หรือว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนก็ทันสมัยค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่ กำลังเลือกอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนดี อ้อมแนะนำที่นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
ผมสุชาวนุ่นนุ่มนะครับชื่อเล่นชื่อกบนะครับตอนนี้เรียนอยู่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ คณะบริหารเอกการจัดการนะครับครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับที่ยัง หาที่เรียนไม่ได้นะครับที่นี่เลยครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับทั้งอาจารย์ทั้ง นักศึกษาเพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับมี ให้คำปรึกษาน้องๆได้ทุกคนนะครับ
กรุงเทพธนบุรี มหาวิทยาลัย เตรียมด้วยใจมุ่งหวัง สร้างปัญญา ดุจนาวาพาถึงฝั่ง ไม่หยุดยั้งด้วยพลังคู่คุณธรรม
ตลอดช่วงระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา คณะทำงานเพื่อการศึกษาเล่าเรียนของเยาวชนไทย ภายใต้การนำของท่านอธิการบดี ดอกเตอร์บังอรเบญจาธิกุล ได้ร่วมกันสร้างสรรค์อุทยานทางการศึกษา นามว่า มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขึ้นมา เพื่อบ่มเพาะเยาวชนทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า และมีความพร้อมต่อการเข้าร่วมพัฒนาประเทศ ในหลากหลายสาขาวิชา
นบุรี มหาวิทยาลัย เปี่ยมด้วยใจมุ่งหวัง สร้างปัญญา ดุจนาวาพาถึงฝั่ง
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ตั้งอยู่ณบริเวณถนนเลียบคลองทวีวัฒนา แขวงทวีวัฒนา เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร มีปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า สร้างปัญญา พัฒนาคน ฝึกฝนคุณธรรม
มหาวิทยาลัย เปี่ยมด้วยใจมุ่งหวัง สร้างปัญญา ดุจนาวาพาถึงฝั่ง
ในปีเริ่มต้นแห่งการสร้างอุทยานการศึกษาแห่งนี้ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดให้การเรียนการสอนในคณะบริหารธุรกิจเป็นคณะแรก จวบจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้เปิดให้การศึกษาครอบคลุมทั้งสาขาวิชาด้านศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก สิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มีนักศึกษาทุกระดับรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน นับเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
สำหรับทุกท่านที่กำลังหาที่เรียนอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ายังลังเลใจไม่ทราบว่าจะไปเรียนที่ไหน ดิฉันคิดว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเป็นสถานที่น่าศึกษาที่นี่ค่ะ จะจะให้โอกาส กับนักศึกษาที่มีภารกิจบางท่าน การเรียนน่ะมันมีแต่เพิ่มเติมขึ้นมา เรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่ช้าเกินไปกับการเรียนค่ะแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าทุกที่มีอาจารย์ที่มีคุณภาพ มี หลักวิชาการที่ดี มีสถาน การศึกษาที่ดีทุกที่นะคะ แต่ว่า เราต้องดูว่าที่ไหนอำนวยความสะดวกแล้วก็เหมาะสมกับเราสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยเข้าใจว่าที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็มาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังค่ะ
นักศึกษาส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นผู้ที่ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในสังคม และเป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตทางด้านต่างๆ มากมายไม่ว่าด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจหรือด้านสังคม ได้มาเจอของจริงจะรู้ว่ามหาวิทยาลัยมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะ ให้ความรู้ความเข้าใจต่างๆกับนักศึกษา แม้กระทั่งผู้ที่เข้ามาเรียน ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยก็คัดมาอย่างดีนะคัดมาอย่างดีนะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาสัมผัส ให้เข้ามาดูของจริงจริงๆ